สวัสดีครับวันนี้ Hugna esan เฮามาใส่ลอบครับ ลอบดักกบ บ่รู้ว่าสิมีกบบ่ครับหม่องป่าไว้นี่แหละ ก็เคยมาใส่แล้ว อี พี หนึ่ง ได้ตัวเดียวครับ วันนี้ก็มาลุ้นกันครับว่าสิได้บ่ โอเคครับผม ใส่ลอบกันนะครับ หลังแรก หลังแรกใส่เสร็จแล้วครับ นะครับ ไปชิมี ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง กับโฟม ลองเบิ่งครับว่ามันสิถึกบ่ บ่ได้ใส่ปลาสับ ลองเบิ่ง เทื่อแรก ของเหยื่อแบบนี้นะครับ ที่เคยใส่ โอเคครับผม มาใส่หาหลังครับ ใส่ลอบกันนะครับ หลังที่สองครับ ข้างในก็จะมี โฟมแล้วก็ปลาเข็งหน่อยนะครับ โอเคครับไปหลังหลังที่สามครับ ก็ดีคือกันนะครับข้างใน ปลาเข็งครับอยู่ข้างใน ปลาเข็งกับโฟม อะไร ครับ โฟมปลาเข็งหน่อย โอเคครับผม หลังที่สี่ครับ นี่ครับ โฟมปลาเข็ง โอเคครับ หลังที่ห้าครับผม ใส่หาหลังหัว นะครับ มาลุ้นกันว่ามือที่ถือบ่ มืออื่นนะครับ โอเคครับผม หลังแรกครับ อือ บ่ถือ แต่ว่าปลาหายครับเมื่อกี้นี้ ปลาหายแต่บ่ถือสงสัย มันหลุดได้ครับ หมุนออกได้ ไปหลังที่สองครับ หลังที่สองครับผม มันยังบ่ เอ้า ถือตัวนึง นี่ครับ <laughs> เอ้ยเอ้ยโอ้ก็ดินแห้งเหรอวะ โอเคนะครับ หลังที่สองถือตัวหนึ่ง เนี่ยปลาเข็งกับโฟมครับ หลังที่สามครับผม นี่ยังวะ อืม <laughs> มีตัวหนึ่ง ปลาเข็งกันยัง กบหน่อยบ่ใหญ่บ่ใหญ่บ่เลย นี่ตัวหนึ่งครับ สองตัวแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง อืม ยีมุนออกแล้ว อุ้ยหลอกแตก อุ้ย โอ้ยดีนะมันค่าอยู่นี่ เอ้ย มุนออกไม่ได้ตัวใหญ่เหรอหมอ อ๋อเก่งแค่ นี่ตัว ตัวเดียว อุ้ย มุนออกครับออกไม่ได้ ค่าขา <laughs> นี่ครับ กินไปเค็งหมดแล้ว ที่มุนออกครับมี หลอกผม โอเคครับเบิ่งกบกัน <laughs> ร่างแรกก็น่าจะถือนะครับ ถือวัน ร่างแรก ถือแต่อาจสิหลุด นี่มนออกนี่ชื่ออะไรวะถืออีก อ้าว นี่ครับ เนี่ย ปลาเข็งกระโฟม โอเคครับเดี๋ยว กดกบ เก็บอุปกรณ์นะครับ หัดใจเลยครับนี่ ก็ หัดใส่ครับผม เซตที่สองเซตแรกก็ได้ ตัวเดียวโอเค เงียบไปละ วันนี้ได้เอาปลาเข็งกับโฟมมาใส่ เซตที่สองนี่ครับ ก็ พลาดอยู่หลังแรกครับอาจจะรุดก็ได้อาจจะมุนออก พลาดหลังเดียวหลัง อีกสี่หลังถึงเมื่อสุหลังครับ ขอบคุณคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่ เข้ามาชมนะครับผม สวัสดีครับ